อย่างที่เห็นนะครับว่าชีวิตของเกษตรกรไทยอยู่กับความหวังตลอดเวลาและบ่อยครั้งการประกอบอาชีพเองก็กลับย้อนมาทำลายสุขภาพของพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และอย่างไม่ตั้งใจครับมีกรณีของเกษตรกรที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ไปยื่นฟ้องบริษัทสารเคมีเกษตรหลังจากนำสารกำจัดศัตรูพืชมาใช้แล้วป่วยด้วยโรคเนื้อเน่าตอนนี้ศาลอุทธรณ์ภาค 4 ก็รับเป็นคดีแล้วนะครับและจริงๆนี่อาจจะเป็นครั้งแรกของไทยที่ได้เห็นเกษตรกรยื่นฟ้องบริษัทนำเข้าสารเคมีครับคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภมีโอกาสได้ฟังสิ่งที่พวกเขาต้องเจอมาครับ
ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าดูดซึมนี่ละ ผมก็เลยไปเฮ็ดบาดนี้ก็ ฮอดยามเฮาสิมัดข้าวนี่ผมก็ลุยโคลน นั่นมัดข้าวก็ผมก็บ่คิดว่าสิเป็นหยัง บาดนี้มัดได้ไปจัก ประมาณ30กว่านาทีนี่ละมันก็เลยเกิดขาแดงบวมขึ้นมา ที่แรกมันก็ขาแดงซื่อๆ เป็นผื่น บาดนี้ก็เฮาก็ ลงไปอีกเทื่อสองมันก็เป็นคือเก่าผมก็เลยหยุด
ใต้ทะเลหัวหิน
นี่คือเหตุการณ์ที่อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูคนนี้ยังจำได้ไม่ลืม ก่อนที่เขาจะต้องเสียขาข้างขวาไปตลอดชีวิต หลังจากแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคเนื้อเน่าและต้องตัดขาเมื่อประมาณปี 2558 และกลายเป็นเรื่องราวที่เขาพร้อมบอกเล่าได้ซ้ำๆเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆ ชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ที่อ้างว่าได้รับผลกระทบจากการใช้สารเคมีการเกษตรหนึ่งใน3สารที่ภาครัฐมีมติให้ยกเลิกการใช้เมื่อ 1 มิถุนายน 2563
คือเฮ็ดหยังบ่ได้ คือเฮาทำมาหากิน บ่ได้แล้วนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งคือผมก็อยากให้สะท้อนว่า คนนี่ จะฆ่ากันต่อไปอีกเถาะให้หยุดซะผมว่า อย่าจำพวกนี่ให้หยุดซะ คือผมมองเห็นแล้ว สิ่งแวดล้อมอยู่ในลำห้วยเฮานี่ซุมื้อนี่ แม้แต่ปลาก็บ่อยากมี คือหอยนี่เคยหอยขมเฮานี่น้ำห้วยแต่กี้บ่อึด อยู่นี่ ไปเฮาสิเห็นแต่หมากเน่าหมากนั่นมันฟูขึ้นมาดิ
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูคือพื้นที่ที่พบผู้ป่วยโรคเนื้อเน่าจำนวนมาก และจากประวัติผู้ป่วยต่างเคยสัมผัสกับสารเคมีการเกษตรมาก่อน ซึ่งข้อมูลนี้เชื่อมโยงกับการใช้สารพาราคอตเป็นสารเคมีหลักเพื่อกำจัดวัชพืช ทำให้มีการนำเข้าของสารเคมีดังกล่าวโดยเฉพาะในอำเภอสุวรรณคูหามากกว่า 300,000 ลิตร และยังมีงานวิจัยพบว่าเกษตรกรนิยมใช้สารเคมีพาราคอตเข้มข้นกว่าที่ฉลากระบุถึง 4 เท่า ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการตกค้างของสารเคมี เป็นที่มาของการรวมกลุ่มองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคและภาคีเครือข่ายผู้บริโภคภาคอีสาน ได้จัดโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงสิทธิของเกษตรกร หลังจากได้รวมกลุ่มฟ้องบริษัทนำเข้าสารเคมีการเกษตร เพื่อชดเชยค่าเสียหายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
วันนี้เป็นวงวิชาการนะเพื่อให้ความรู้กับพี่น้อง ในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา แล้วก็พื้นที่จากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ได้รับทราบถึง สถานการณ์ที่เรา รวมกลุ่มพี่น้องที่รับผลกระทบจากการใช้สารเคมีการเกษตรนี่นะฮะรวมกลุ่มแล้วก็ไปฟ้องคดีเรียกค่าเสียหายจากบริษัทนำเข้าและจำหน่ายสารเคมี ซึ่งศาล อุทธรณ์นี่รับฟ้องเป็นคดีกลุ่ม
แม้ปัจจุบันจะมีการแบนสารเคมีการเกษตร 3 ชนิดแล้วมานานกว่า 2 ปี และเกษตรกรอาจเข้าใจและเรียนรู้การใช้สารเคมีการเกษตรอย่างถูกวิธีมากขึ้น แต่ผลกระทบและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรก่อนหน้านี้ กลับไม่เคยได้รับการเยียวยา ทำให้เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคภาคอีสานได้รวมกลุ่มยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทนำเข้าสารเคมีการเกษตร ซึ่งล่าสุดศาลอุทธรณ์ภาค 4 มีคำสั่งรับเป็นคดีกลุ่ม และจะเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ความเสียหายในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ นับเป็นครั้งแรกของไทยที่มีการยื่นฟ้องบริษัทนำเข้าสารเคมี กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน